เสียงเฮสนั่นเวทีเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยครับช่วง ท้ายปลายยกที่3แล้วก็มาดูกันชกในยกที่4กันต่อเลยนะครับยกนี้มีอะไรให้เห็นแน่นอนนะครับยกที่4สำหรับฟ้านิมิตมุมน้ำเงินจากประเทศไทย พบกับเจ้าถิ่นร่าง ถือว่าไม่ใหญ่นะครับ วัย 22 ปีโอ้ยจังหวะนี้นะครับเดินหนีแล้วก็โดนสาดไปเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยนะฮะมาดูกันนะครับจัน บุญเฮือนนะครับ พิงเชือกนะครับนี่ศอกนำไปนะครับแล้วก็เดินหนีนะครับเดินหนีไปเลยนะสำหรับจันบุญเฮือน นี่นะครับไม่สู้แล้วแต่ว่าจังหวะตามน้ำนะครับ เป็นนะครับการออกอาวุธไปที่ไม่ถือว่า ตั้งใจนะครับเพราะว่ากรรมการยังไม่ยุตินะครับนักชกต้องชกต่อถ้าหันหลังให้นะฮะก็ต้องเจอแบบนี้